ไปไหนอ่ะ
เวลาเราถามเนี่ยต้องรอยไต่หวันนั่น
จะไปมาจะไปวัด
มี
องค์แล้วเราได้
ไม่ได้
ผู้ชายก็นั่งกับเนน
แล้วไปออกก็ได้นะ
อ้าวนี่
มานั่งใน
เฮ้ยเต็มแล้วไม่ได้ เต็มแปดได้แปด
แม่ก็ไปกับพระ
ได้แปด
ไปหมดเลย ห่วงด้านนี้หน่อย
ไอ้มากมาต้องเหลือเจ็ด
เหนียวไก่อะเหนียวไก่
เหนียวไก่ เหนียวไก่เหนียวไก่
เน้น เหนียวไก่ เน้นเคยดูเหนียวไก่วะ
สี่
เคยดู
มา
เจ็ดแหม
สมัยนี้
คนหรือแมวคือหมามา ท้ายสรุปแล้วเป็นหมาไปกิน
เอ้ย ทำบุญ
ลืมแล้วมาได้หลายชาติแล้ว
หาย